ช้อปดีมีคืนนะคะ สามารถที่จะเบิกค่าน้ำมันได้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ใหม่มาอัปเดตให้ฟังนะก่อนหน้านี้คลิปของใหม่ใช่ไหม ที่ใหม่มาเล่าเรื่องของช้อปดีมีคืนนะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากปีก่อนๆนะทุกคนในปีก่อนๆไม่สามารถใช้ตัวค่าน้ำมันได้ แต่ในปีนี้นะช้อปดีมีคืนของปี 2566 นะคะ ทุกคนสามารถที่จะเติมน้ำมันแล้วขอใบกำกับภาษีได้ ให้ไปที่ปั๊มที่สามารถขอใบกำกับภาษีได้นะคะ ก็คือในนามของเราเองเนาะ เอาบัตรประชาชนให้เขา แล้วเขียนใบกำกับภาษีให้เรา ซึ่งการซื้อนั้นอ่ะอยู่ในช่วงของวันที่ 1 มกราคมปี 2566 นะคะ จนถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ก็จะสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้นะคะ ในส่วนที่มันเป็น 40,000 บาทที่บอกนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะทุกคน 30,000 บาทแรกอะใบกำกับภาษีที่เป็นกระดาษสามารถใช้ได้นะคะ แต่ถ้าจะใช้อีก 10,000 บาทหลังเนี่ย จะต้องเป็นใบกำกับภาษีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนไม่บอกแท็กติกเลยนะ ถ้าไปซื้อของในห้าง นะ หรือว่าซื้อของตามแบบ Lazada Shopee อะไรแบบเนี้ย ให้เราอ่ะขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดจริงๆ 30,000 บาทแรกอ่ะ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ เป็น paper ก็ได้อยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นนะ ในคลิปนี้นะ ก็จะมาบอกนะว่าค่าน้ำมันก็ใช้ได้ ทีนี้ค่าน้ำมันเวลาขอเขาเป็นกระดาษไง เทคนิคก็คืออะไรก็ตามที่ขอเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้ขอเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก่อน แล้วค่าน้ำมันอ่ะเป็นกระดาษก็เอาเก็บไว้ใช้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะก็รู้แล้วนะคะ เติมน้ำมันอย่าลืมขอใบกำกับภาษีด้วยกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ